สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ตัวเล็กนะคะจะมาทำภารกิจอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับชุดแดนเซอร์ของเรานะคะ ก็คือจะไปซักชุดแดนเซอร์นะคะ ตอนนี้ก็จะไปเลือกชุดมาแช่ไว้นะคะ ก็คือเป็นชุดแดนเซอร์ผู้หญิงนะคะ เป็นชุดแดนเซอร์แม่หญิงเนาะ ปกติจะเป็นแม่ต้อยนะคะ ที่เพิ่นสิซักให้ แต่ว่าช่วงนี้แม่ต้อยไปเฮ็ดหลายอย่างนะคะ ตัวเล็กก็เลยพอดีอยู่ว่างๆนะคะ อยู่ว่างๆเลยนะคะ แล้วก็จะมาไปเลือกชุดมาซักเด้ อย่างละสองตัว เพราะว่ามีตัวเล็กกับบิวตี้นะคะ ที่ <coughs> ใส่นะคะ ก็เลยตัวเล็กก็เลยจะอาสานะคะ อันนี้เอาความอันนี้เลยว่าอาสาจะซักเองนะคะ คือบ่ให้น้องมาซอยนะคะ เพราะว่าน้องอาจจะบ่ว่างหรือจั่งใดนะคะ เพราะว่าก็ไว้คุยกันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ตัวเล็กก็จะไปเลือกชุดนะคะ ไปเลือกชุดมาซักนะคะ เฮาสิบ่ได้เอามาซักเบิดเด้ เฮาสิเอามาซักแต่เฉพาะที่เฮาใส่เต้นรอบที่จะฮอดนั่นคือรอบที่ 20 เอ้ย วันที่ 21 นะคะ เนี่ยที่จะถึงเนี่ย ตัวเล็กก็เลยจะแบบว่าจะไปเลือกมา อีหยังพี่เอ ผู้เฒ่า อุ้ยว่าได้เห็นหน้าพี่ตั้งหลายมื้อพี่น้อง แบบโดนแฮง แบบโดน
คิดถึงก็เลยสิเอง
ไม่ได้คิดถึงเลย
ไป
มโนหรือเปล่า
พี่จะไปเที่ยวเนาะ
ไปเที่ยวไหนนะคะพี่เอ
ค่ะ
บ่ได้บอกพี่เอแบบโด
โอ้ยมาบอกคืออะไรพอสุมือแหละแต่ว่าพอพานั่นขั้วค่ะพี่น้อง
น
นั่งไปอาบน้ำเลยก็อยู่ในครัวก็เห็นกันแค่นั้น
ไม่ได้พ้อนานมากเลยค่ะ เพราะว่าพี่เอทำงานนะคะช่วงนี้เพราะว่าพี่เต้ยกับเป็นบ่าเป็นบอช่วงนี้บ่ค่อยมีสติสตังค์ส่ำใด
ไม่ได้พ่อ
สตังค์ก็บ่มี
ช่วงนี้เพลงกับเอ็มวีออกดูก็เลยบ่ค่อยได้อยู่บ้าน
อีหลีบอสเพิ่นกำลังม่วนในการถ่าย MV cover นะคะ
เมิดมือเมิดคืน
เมื่อวานนี้ก็พาตาเตาไปออกรถ
โอ๊ย
ขี่มาแต่มุกพุ้น
ว่าแต่เห็นได้ซื้อป้ายแดงอยู่ดอกนี่
ป้ายแดงใส่ป้ายแดงบ่ทันมา
เอาเมียมาบ่
บ่ ป้ายแดงอีกตั้ง 2 เดือน
เอาไม่ได้รอวะ
เอาโอ้ย รถมอไซค์แม่ยาย จอดตากแดดอย่างดี
โอ้ยมันก็เสื่อนโอ้ยชายไทยมาดเข้มเนาะเพิ่นก็เลยซื้อรถคันใหญ่
ใส่ไทยหวานเค็มพี่น้อง ขี่มาตั้งแต่มุก แต่ผมบอกว่าข่อยก็มาขี่มาแต่มุก
มาจากโลสัว70
4 50 60
60กว่าโลอยู่
60 มาฮอดบ้านพัก
เออ
แบบไกลแบบบ่ได้ใส่หมวกกันน็อก ตาใส่ผู้เดียวโลด ผู้น้อยๆ
โอ้ยมักรถจังซี่เจ้า
อีหลี แลมโบ แลมโบตลกเบิ่ง
ไปมันซื้อมอไซค์สีชมพูไปซั่น
รถ มันบ่ชอบ มันจะเอา ทีหลังมันจะเอา บ่ได้เอาคันนี้เด้
หนังมันแม่นอยู่ตัวเด้อ
แรกมันจะเอาคันอัน 90,000 พุ้น สดได้นี่ยาย สดงดเสื้อ จ่ายสด
บ่ให้ไปก็หามือได้
หาอย่างอุ้ยพี่เอจะไปใส่มือดิจะไปใส่มือนี่
บ่รู้คือกันเอาอันนี้เอานอนบ่ได้เราคิดแป๊บนึงแล้วเราสิไปตรงนี้ไปนี่นี่เขาบอกว่าถือดอกครับพี่น้องแต่ละมือ
มีแผนบ่ รอหลุดเอาคือจังหลุนหวย
รอรุ่นเอา
หลุนหวยกับบ่ปานเด้ตัวเองมา
เราสิมีความคิดว่าแป๊บนึงป้าเฮาเราจังสินะ
แล้วก็ตึ๊ดๆๆก็ไปจังซี่นะตอนนี้ก็จะพาตัวนุยไปเริ่มไปเฮ็ดธุระ
ไป เอาจะมีไปบ่
แม่นสิพาตัวนุยไปเฮ็ดเรื่องแต่ว่าจะไปเลือกชุดมาไว้ถ้าซักเพราะว่าจะแช่ไว้นะคะเพราะว่าไม่ต้องได้เห็นหลายอย่างนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าชุดนี้กินแรงซะเหลือเกินเดี๋ยวมือจะเป็นลมนะคะเพราะว่า
เปลี่ยนชุดแดนบ่จ้า
บ่เด้ซุ่มข่อยจะชุดเก่า
ว่าเอาอย่างมาซัก
ก็เอาชุดเก่าน่ะมาซักซุ่มที่อันที่ใส่แล้วแหมเอามาแช่น้ำยาประพันธ์นมให้มันหอมๆเพื่อผู้ชายถือกินเพื่ออ้ายหอม
เออก็นั่นล่ะ จ้า โอ้ยจะผู้ชายใส่ฝุ่นนี้ ฝุ่นในห้องฝุ่น
โอ๊ยพี่เอกับผู้ชายเท่านั้นล่ะ หมู่บ้านนี่ก็แบบซิ่งขั้นนี่ล่ะ แบบบิดแบบ10 ล้อแบบไอ้วินจะว่าฮัลโหล การมาเต้นเด้อมายิ่งขาดฮัลโหลเอาผู้ชายมานำเด้อบอกจังซี่ล่ะ คนจะแบบว้าเขาว่าบ้านเป็นหยังมาหอดบ้านพักปลอดภัยครบ32ประการอยู่เก่งได้มามอไซค์
ไอ้รถดัง ไอ้หนุ่มมาดเข้ม
ไอ้หนุ่มมันเข้มกับเอียง
ไอ้หนุ่มมาดเข้มชอบใส่ส้นสูง มาดิเดี๋ยวให้มันเห็ดอันนี้ได้คอนเทนต์ใส่ส้นสูงครับรถนะ
คอนเทนต์ตัวสูง ใส่สูทใหญ่ย่าใส่สูทน้ำใส่สูทนังใส่สูทสูงตัวสูงสูงนั่งนั่นแม่สูงสูง
อีหลี ใส่ส้นสูงครับ
รอติดตามมันเดี๋ยวมันเซ็ตคอนเทนต์อยู่
ผู้ชายมันแมนใส่ส้นสูงเนาะ
กำแบบเป็นมันกำเป็นมันมัดโอเคเดี๋ยวตัวเล็กจะขอตัวไปเลือกสูทก่อนนะพี่น้องว่าจะไปทำธุระต่อนะคะ
มักใส่ส้นสูงพี่น้อง จ้า
โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็ไปเอาชุดมาแล้วนะคะแต่ว่าก็จะเป็นชุดบางส่วนนะคะจะเอามาแช่น้ำนะคะนี่ก็จะเอามาแช่น้ำไว้สักก่อนเพราะว่ากลิ่นมันก็ แบบแรงอยู่ในแค่นิดนึงนะคะเราจะมาแช่น้ำไว้สักก่อนนี้อันนี้เป็นชุดที่ใส่แล้วนะคะนี่ แต่ว่าเฮาสิบ่ได้ซักหลายนะคะเฮาสิซักแบบเล็กๆน่ารักน่ารัก จะซักแบบ แค่ไว้เฉยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเพชรมันหลุด ก็ดีกว่าบ่แช่นะทุกคนเนาะมันก็สิให้กลิ่นมันออก นี่นะคะเดี๋ยวตัวเล็กจะไปเอามาอีกอยู่นะ จะเอาชุดมาอีกอยู่พี่น้องเพราะว่า จะเอาชุดสีเหลืองเดี๋ยว จิเล็กจะพาไป บุกชุดกันนะคะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเป็นคลิปซักผ้าเล็กๆของตัวเล็กนะคะอันนี้คืออาสาซักเองนะคะทุกคนเดี๋ยวตัวเล็กขออนุญาตเดินไปเอาชุดอยู่ฝั่งนู้นก่อนนะคืออยู่โรงซ้อมนะคะพูดพี่น้องนะคะเดี๋ยวจะมารอรุ้นว่า จะเป็นยังไงกันนะคะ ท่านแอมก็ถึงเวลาที่เราจะมาซักผ้ากันแล้วทุกคนนะคะแล้วก็จะมาซักนี่นะคะเป็นชุดที่แบบว่าวู้น้ำแบบเปลี่ยนสีเลยยีพี่น้อง คือตัวเด็กแซวไว้ซะก่อนนะคะว่าให้แบบว่า ก็อาจจะได้ยินเสียง เพิ่นสอบดนตรีนะคะว่าอาจารย์นักดนตรีก็เข้าบ้านพักไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แบบน้ำแบบดำมึง ก็จะลงมือซักกันเลยนะคะ เพราะว่าตัวเล็กก็เอามาแช่ไว้นะคะนี่จะเป็นชุดที่เราจะใส่รอบต่อไปนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเป็นชุดเก่าแน่ซ้ำแน่ก็อย่าฝ่าบียาอย่าฝ่าอย่างนะคะ เพราะว่า ตัวเล็กไปหาแหละตัวเล็กหาบ่พอทุกคนก็เลยแบบ ใส่ซ้ำที่เฮามีไปซิกอนอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าฝ่าเบียกันนะคะ เดี๋ยวไปลงมือซักกันเลยนะคะแล้วนะคะกาสีมาแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะแช่แบบหลดๆแบบดำแบบคักเลยพี่น้องแบบ นี่ก็ซักออกเป็นบางส่วนนะทุกคน แบบซักออกเป็นบางส่วนนะบางส่วนก็ซักบ้านออก นี่แหละก็ต้องซักนะคะ มันจะได้แบบหอมๆนิดนึงเนาะ แล้วตัวเด็กกับสิบใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเบิดนะ จะใส่นี่นะคะคอมฟอร์ตแบบนั้นหน่อย เผื่อคนดมคนอะไรก็จะแบบทำไมหอมจังเลยนะคนนี้ นี่นะคะ อันนี้คือซักมือนะทุกคน ซักมือนะคะ ซักมือแล้วก็จะตากมือนะคะ ไม่ปัดแห้งนะคะ เราจะไม่ปัดแห้งเดี๋ยวเพชรมันจะหลุด เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะทุกคน อันนี้ทุกคนก็ไม่ต้องดราม่านะคะ ว่านู่นนี่นั่นเพราะว่าตัวเองเต็มใจจะซักนะคะ เต็มใจเราเต็มใจที่จะทำนะทุกคนค่ะกะเท่ากับอะไรที่เราแบ่งเบาภาระได้เราก็ทำเนาะก็ดีกว่าเราอยู่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวกระแสไว้สักพักนะคะกะสิไปตากนะคะทุกคนก็ต้องรอติดตามนะคะเป็นยังไงคลิปนี้ก็เป็นคลิปซักผ้านะคะกับใบไทยบรรยากาศตอนซักให้เบิ้งนะคะเพราะว่าบริตั้งกล้องนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ตัวเล็ก ชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนในทีมงานเลยนะคะ ตอนนี้กับอาจารย์นักดนตรีนะคะเพิ่งเริ่มเข้าบ้านพักแล้วนะคะ อาจจะเห็นในหลายช่องในหลายคลิปนะคะ ก็ฝากติดตามกันเลยนะคะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ